วิธีดูแลตับให้แข็งแรงในชีวิตประจำวัน เราพูดกันมาแล้วว่า ตับทำงานหนักแค่ไหน และอาการเสี่ยงโรคตับมีอะไรบ้าง วันนี้ถึงเวลาลงมือดูแลตับจริง ๆ กันครับ ไม่ต้องพึ่งยาหรือดีท็อกซ์ราคาแพง แค่เปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ก็ช่วยให้ตับของคุณแข็งแรงขึ้นได้จริง ส่วนที่ หนึ่ง เข้าใจตับก่อนเริ่มดูแล ตับคือโรงงานหลักของร่างกาย สร้างพลังงาน ขจัดของเสีย ควบคุมฮอร์โมน ช่วยย่อยอาหารและไขมัน ดังนั้นทุกสิ่งที่เรากิน ดื่ม หรือคิด ล้วนมีผลต่อตับโดยตรง ส่วนที่ สอง อาหารที่ช่วยให้ตับแข็งแรง หนึ่ง ผักผลไม้สดทุกวัน โดยเฉพาะผักสีเขียว เช่น บรอกโคลีคะน้า ผักโขม ช่วยเพิ่มเอนไซม์ล้างพิษในตับ เคล็ดลับ ปั่นสมูทตี้ผักผลไม้ตอนเช้าแทนกาแฟบางวัน
สอง อาหารที่มีไฟเบอร์สูง ช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย เช่น ข้าวกล้อง ถั่วแดง ถั่วดำ เมล็ดแฟลกซ์ สาม ไขมันดีจากธรรมชาติ เช่น น้ำมันมะกอก อะโวคาโด ปลาแซลมอน ช่วยลดการอักเสบของเซลล์ตับ สี่ สมุนไพรบำรุงตับ ขมิ้นชัน ใบเตย ดอกเก๊กฮวย และน้ำมะนาว ช่วยลดไขมันพอกตับ และช่วยการไหลเวียนของน้ำดี ห้า ดื่มน้ำให้พอ ตับต้องการน้ำเพื่อขับสารพิษทุกวัน ดื่มน้ำสะอาด หกถึงแปด แก้วต่อวัน จะช่วยให้ระบบตับทำงานดีขึ้น ส่วนที่ สาม พฤติกรรมที่ควรหลีกเลี่ยง หนึ่ง แอลกอฮอล์และบุหรี่ ทำลายเซลล์ตับโดยตรง ดื่มนิดเดียวแต่บ่อย ก็สะสมจนตับอักเสบได้ สอง อาหารมันจัด หวานจัด เค็มจัด ทำให้ไขมันพอกตับ และเพิ่มภาระในการย่อย สาม การนอนดึก ตับจะซ่อมแซมตัวเองช่วงเวลา ห้า ทุ่มถึงตีสอง ถ้านอนดึกเกินช่วงนี้ ตับจะฟื้นตัวไม่ทัน สี่ การเครียดสะสม ความเครียดทำให้ตับหลั่งสารพิษ คือฮอร์โมนคอร์ติซอลมากขึ้น ผ่อนคลายด้วยการเดินเบาๆ หรือหายใจลึกๆ ห้า นาทีทุกวัน
ส่วนที่ สี่ เคล็ดลับชีวิตประจำวันเพื่อตับสุขภาพดี หนึ่ง เริ่มเช้าด้วยน้ำอุ่นผสมมะนาวครึ่งลูก ช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำดี สอง กินมื้อเช้าเบาๆ และตรงเวลา ไม่ทำให้ตับต้องทำงานหนัก สาม ออกกำลังกาย สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดไขมันสะสมในตับ สี่ ตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจค่าการทำงานของตับ เอส จี โอ ที เอส จี พี ที บิลิรูบิน ห้า. หัวเราะบ่อยๆ การหัวเราะช่วยคลายเครียด และส่งผลดีต่อระบบตับจริง ๆ สุดท้าย การดูแลตับไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เพราะตับของเรามีพลังในการฟื้นตัวได้เอง ถ้าเราให้โอกาสมัน แค่เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนนิสัย และให้ร่างกายพักบ้าง ตับก็พร้อมกลับมาแข็งแรง และช่วยให้คุณมีชีวิตที่สดใสจากภายใน